รถจัดเฉพาะเลยนะฮะปจพป313ขบวนพิเศษ รถจัดเฉพาะนะครับกำลังเข้ามา
ระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่2ครับขณะนี้ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะขบวนที่ 95นำขบวนเข้าเทียบไม่เดินข้ามไปมาชานชาลาที่2ยืนที่ห่างจากเส้นสีเหลืองชานชาลาที่2ครับ ระมัดระวังอันตรายนะครับชานชาลาที่2มีขบวนพิเศษจัดเฉพาะขบวนที่ 955นำขบวนเข้าเทียบระมัดระวังอันตรายนะครับ ยืนที่ห่างจากเส้นสีเหลืองชานชาลาที่2ครับขณะนี้มีขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะขบวนที่ 955นำขบวนเข้าเทียบระมัดระวังอันตรายนะครับ
จอดเทียบกับรถขบวน7นะครับ จะจอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ได้รับผู้โดยสาร อัลสตอม4147ทำขบวนนะครับ ไม่รู้ใครมากับตู้นี้นะฮะเผื่อเป็นรถพิเศษจัดเฉพาะแน่นอน โอ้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 ขยับกล้องหน่อยนึง ขบวน7นั้นยังจอดอยู่นะครับไม่ ออกเลย ได้สัญญาณออกแล้วครับ
ยืนใกล้ชิดขอบชานชาลาที่2ระมัดระวังอันตรายนะครับ บางซื่อได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ ด่วนพิเศษจัดเฉพาะ ที่ 955 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับยืนใกล้ชิดขอบชานชาลาที่2ขบวนรถด่วนพิเศษจัดเฉพาะที่ 955 เคลื่อนขบวนออกจากสถานีชุมทางบางซื่อครับ
เขาประกาศว่า955นะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษจัดเฉพาะที่ 955 เคลื่อนขบวนออกจากสถานีชุมทางบางซื่อครับ
เขาประกาศว่า955นะครับ แล้วเราก็ไปเรียก995ช่างมันเถอะ อัลสตอม4147รถจัดเฉพาะเลยนะฮะปจพป3131บจพป11โอ้เต็มเลย SRT Prestige ออกจากบางซื่อเรียบร้อยครับ อัลสตอม4147รถจัดเฉพาะเลยนะปจพป3131บจพป1โอ้ SRT Prestige ออกจากบางซื่อเรียบร้อยครับ หลังจากขบวนนี้ออกไปขบวน7นะครับก็พร้อมออกเดินทาง